หลวงปู่ท่านได้สร้างวัตถุมงคลในรูปพระพิมพ์สี่เหลี่ยมซุ้มรัศมีออกแจกเป็นที่ระลึกเป็นครั้งแรกเมื่อผู้ที่ได้รับแจกพระเครื่องจากท่านปรากฏว่าได้ไปแล้วก็ปรากฏอภินิหารทางอยู่ยงคงกระพัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้เรื่องกันเขี้ยวกันงาคือสุนัขกัดไม่เข้า มีชาวบ้านชาววัดมาขอให้หลวงพ่อลงกระหม่อมบ้าง ลงตะกรุดพิสมรบ้าง บางคนขอเมตตาบางคนขอการค้าขาย ข้าพเจ้าถามว่าการค้าขายจะให้ลงว่าอะไร หลวงพ่อบอกว่าณชาลิติ บางคนขอเมตตาข้าพเจ้าถามว่าจะให้ลงว่าอะไร หลวงพ่อก็พูดบอกว่าเอาเมตตาเท่านั้นหรือ เมตยายไม่เอาหรือหลวงพ่อท่านพูดติดตลก คนขอก็บอกว่าขอเมตตาอย่างเดียวเมตยายไม่เอานะ ท่านก็บอกว่าณเมตตาโมกรุณาพุทธปราณีทายินดียะเอ็นดู อันหนึ่งท่านเป็นพระที่น่าเคารพนับถือสำรวมในศีลเป็นอย่างดีไม่ใคร่พูดจานั่งสงบอารมณ์เฉยๆไม่ถามอะไรท่านก็ไม่ตอบไม่พูด บางอย่างข้าพเจ้าถามหลวงพ่อหลวงพ่อก็ตอบเลี่ยงไปทางอื่นเช่น เอ่อเขาว่าหลวงพ่อเสกใบไม้เป็นต่อเสกภาชนะเป็นกระต่ายได้แล้วก็แสดงให้กรมหลวงชุมพรเห็นจนยอมเป็นศิษย์ หลวงพ่อก็ตอบว่าลวงโลกเสร็จแล้วท่านก็นิ่งไม่ตอบว่าอะไรอีก